ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ก็อยากจะมาพูดจากัน ในเรื่อง ชีวิต บั้นปลาย ก็มีโอกาสได้น้อม ทุกชีวิต ที่ใช้ชีวิตกัน ก็จะได้เห็นสิ่งที่ ดำเนินชีวิตปรารถนาจะได้รับความสำเร็จในชีวิต ส่วนใหญ่ ที่เรา ได้เกี่ยวข้องซึ่งกันและกันในกระแสหน้าที่ในกระแสโลก ก็จะยึดมั่นกันในแนวทาง โลกทางเดียว เป็นส่วนใหญ่ ความสำเร็จ ที่เรา จะได้ แยกแยะและก็น้อมนำมาสู่ให้เราได้เห็น ความเป็นจริงของชีวิต ส่วนใหญ่พวกเราในยุคใหม่ๆก็จะนิยม ปัจจัยภายนอก นะก็มี ลาภปรารถนาต้องการมีลาภ ปรารถนาต้องการมียศ ปรารถนาที่จะ มีชื่อเสียง แล้วก็ปรารถนาจะมี คู่คนสังคมยกย่อง ก็เป็นเรื่องของความพอใจ ในกระแสโลกทางเดียว แต่ถ้าหากว่าเรา จะน้อม ถึงสัจธรรมในพระธรรมคำสอน ก็คือมีที่พึ่งทางใจ เราจะสร้างความสำเร็จของเราทางใจกันหรือไม่ ก็เป็นเรื่องที่ยาก เนื่องจากการที่ ได้ยินได้ฟัง แล้วมีโอกาสได้น้อม เรื่องบาปบุญคุณโทษ ส่วนใหญ่ในยุคใหม่ๆก็จะไม่ค่อยสนใจในเรื่องบาปบุญคุณโทษ ผลจากการทำดี ผลจากการมีศีลผลจากการเจริญ ปฏิบัติบูชานั้น จะเกิดผลได้จริงหรือไม่ จึงได้เรียกคำว่าลังเลสงสัย ในพระธรรมคำสอน จึงได้เห็นความสำเร็จในกระแสโลก ในที่สุดพอถึงบั้นปลายชีวิต ก็จะได้เห็นความสูญเปล่า แล้วก็จะลืมกันไปในที่สุด จะไม่เหลือสิ่งที่ การเกิดมาอยู่ในพุทธบริษัทสี่ในพระรัตนตรัย ถ้าเรา อยู่ในพุทธบริษัทสี่นั้น เราเกิดมานั้นปรารถนาจะเป็นผู้ที่ มีความสำเร็จทั้งสองด้านสองทางด้วยกัน ยามที่เรา เยาว์วัยเราปรารถนาจะตอบแทนคุณของบิดามารดา ปู่ย่าตายาย แล้วก็ประเทศชาติที่เราเกิดมาอาศัย การดำเนินหน้าที่ของเรา ที่จะทำหน้าที่ ให้เกิดประโยชน์เป็นประวัติศาสตร์ของชีวิต พร้อมทั้งมีการพัฒนาใจ ของเราให้เปลี่ยนแปลง ดียิ่งขึ้น หรือการเปลี่ยนแปลงนั้น ต้องเป็นเครื่องตักเตือนตัวเราเสมอเรื่อง เรานั้น ต้องมีความเพียร มีการพัฒนาใจ แล้วก็อย่ามั่นใจ ว่าตัวเรา อยู่ในกระแสพระธรรมคำสอน เป็นคนดี มีความรู้เข้าใจในเรื่องทานศีลสมาธิปัญญา แต่สิ่งที่ เราประมาท อาจจะเรื่อง อ้างเหตุว่าเรามีความรู้ ไปเสียแล้วแม้แต่กระทั่งตัวผู้พูดเอง ก็ต้องตักเตือนตัวเองอยู่สม่ำเสมอ ว่าการที่เรา ใช้ชีวิตประจำวันของเรา เราทำประโยชน์ในกระแสโลก พอสมควรที่เราจะมีความสามารถ จะพัฒนาหรือไม่ ถ้าเราได้น้อมพิจารณาหน้าที่ พิจารณาใจ เราก็อยู่ในกระแสโลก มาตั้งแต่เยาว์วัย แต่สิ่งที่เรามีความคิด แปลกประหลาดตั้งแต่เยาว์วัย นั้นก็หมายถึงจิตใจ ของเรา จึงได้มีโอกาสดิ้นรนขนขวาย เรียนรู้ตามพระธรรมคำสอน ว่าการที่เราสร้างทานนั้นผลของทานจะนำไปให้ เราเจริญได้อะไร ผลของการที่เรารักษาศีล จะนำพาให้เรา เปลี่ยนแปลงตัวเราหรือเปลี่ยนแปลงใจของเรา ได้จริงหรือไม่ แล้วก็เช่นกัน การที่เรา จะเรียนรู้พระธรรมคำสอนในเรื่องสัจธรรมของชีวิต ก็ต้องมีทั้งกายและก็มีทั้งใจ เรารู้จัก ร่างกายของเราและวิญญาณที่ครองกายของเรา นั้นจริงหรือไม่ และสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ใจ สิ่งที่การยึดมั่นถือมั่น เราเข้าถึงหรือเปล่า นั่นหมายถึงเราก็มีคำถามคำตอบ กับตัวเองนะตลอด สืบเนื่องมา การทำหน้าที่ในกระแสโลก ก็ต้องคำนึงถึงใจเขาใจเรา แต่เราทำหน้าที่เป็นภรรยาเป็นสามี เป็นลูก เราจะต้องตอบแทนคุณกันอย่างไร จึงเรียกว่าการตอบแทนคุณ ทำไมต้องตอบแทนคุณ นั่นหมายถึงเราน้อมระลึกจิตสำนึกของเรา การที่เราได้เกิดมา นั้นหมายถึงเรา อยู่ในวัฏฏะสงสารแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ก็จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องมีการเกิดมาเป็นหญิงเป็นชาย เป็นหมู่สัตว์ ทั้งหลาย หมายถึงชีวิตวัฏฏะสงสารจะประกอบไปด้วยการเกิด มีร่างกาย และเราเกิดมามีร่างกายของเรา เราก็หลงในร่างกายของเราว่าเป็นของเรา ก็พยายามที่จะดิ้นรนขวนขวาย ใส่ความคิด ต่างๆ ความรู้ต่างๆ เพื่อจะนำพาให้ ร่างกายของเรา เดินทางไปสู่เป็นผู้ชนะ ต่างๆ แต่สิ่งเหล่านี้ตามประสบการณ์ ทุกคนก็ได้เห็นกันสืบเนื่อง หลายรุ่นต่อหลายรุ่น ก็จะเห็นเหมือนกัน ในที่สุดแล้ว เรานำร่างกายของเราไปสู่การเสพต่างๆแล้ว ในที่สุดก็คือความสูญเสีย ร่างกายของเราไป โดยการด้วยเวลาจะเป็นเยาว์วัยหรือท่ามกลาง หรือจะเข้าสู่สูงวัย ก็ตาม ก็เป็นที่ไม่แน่นอน กันอยู่แล้ว ก็ทำให้เราได้เห็น ถ้าเราประมาทในชีวิตของเรา เราจะชื่นชมในกระแสโลก ซึ่งเรามีความสำเร็จ ในการครองเรือนในการทำหน้าที่ ประกอบอาชีพในสังคมก็ตาม นั่นหมายถึงเครื่อง ประกอบหรือองค์ประกอบของการที่เรามีชีวิต เราสร้างกุศลพื้นฐานของการมีชีวิตของเรา โดยให้ประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นั้นหรือไม่ การที่ต้องน้อมอย่างนี้ หมายถึงเรา ได้เห็น การกระทำของตนของเรา เรานั้น เดินทางไปสู่การ ติดตามพระธรรมคำสอน การต่อเนื่องหรือไม่ ยามที่เรามีความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน ในการประกอบสัมมาชีพนั้น นั่นหมายถึงในกระแสโลก จึงไม่เรียกว่าความสำเร็จอันแท้จริงของเราที่เกิดมามีร่างกาย เพราะร่างกายนี้ เราใช้ เวลาในการมีร่างกายไม่นานเท่าไร เราก็ต้องพัดพรากจากร่างกายของเราไป จึงได้น้อมสิ่งที่เป็นสัจธรรมตามพระธรรมคำสอน ว่าการที่เราเรียนรู้ พัฒนาใจ จะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แน่นอนนะเราต้องประกอบไปด้วยร่างกายเราก็จะต้องน้อมระลึกการดูแล น้อมระลึกการกระทำของเรา ซึ่งจะนำพาให้เรา มีสติ มีสมาธิ เพื่อจะเข้าไปถึงใจของเรา ว่ามีการกระทำตรงกันหรือไม่ การที่เราสร้างทานรักษาศีล เรามีสติเห็นสภาวะที่เราได้ดำเนิน กิจกรรมในหน้าที่ของเราหรือไม่ นี่เป็นเครื่องที่เราตักเตือนตัวเรา นะเสมอว่าวันหนึ่งวันใด ที่เราต้องหมดเวลาในการใช้ชีวิตร่างกายของเรา เราเรียนรู้เรื่องตัวตนของเราไปถึงไหน เห็นจิตไหม เห็นความรู้สึกนึกคิดหรือไม่ รู้ทันสภาพที่ต้องกระทบกระทั่งในกิจกรรม ในการใช้ชีวิตของเราตามความเป็นจริงหรือไม่ นั่นหมายถึงเรากำลังฝึกอบรมติดตามพฤติกรรมของเรา ว่าเราจะใช้ชีวิตของเราให้บรรลุเป้าในกระแสโลกทางเดียวหรือไม่ แต่เรายึดมั่นในกระแสโลกนั่นหมายถึงเราหลงไปสู่ความยึดมั่นถือมั่น ในชีวิตของเรา ในชีวิตสิ่งที่เรามีประสบการณ์มีความสำเร็จ นะทั้งการใช้ชีวิตครองเรือนการใช้ชีวิตสังคม และการใช้ชีวิตการงาน อย่างนี้เรียกว่าหลง ในกระแสโลก เกิดมาก็ทำให้ ยึดมั่นในสิ่งที่เป็นตัวเป็นตนของเรา เราเลยขาดการพิจารณาพระธรรมคำสอน ว่าสิ่งที่เราจะต้อง รู้จัก ตัวเรา ให้อยู่กับปัจจุบันการของเราได้อย่างไร นั่นหมายถึงเราจะต้องใช้ ความเพียร ในการฝึกสติระลึก หาเหตุของความยึดมั่นถือมั่นของเรา ถ้าเรารู้จักเหตุของความยึดมั่นถือมั่น แสดงว่าเราเริ่ม เกิดมา จะไม่เสียชาติ เกิดกัน พอเราเกิดมาในชาติ เราก็จะต้องเรียนรู้เรื่อง ใช้ร่างกายของเรา สร้างประโยชน์ให้เกิดต่อตน สร้างประโยชน์ให้เกิดต่อท่าน ต่อสังคมต่อชาติ การที่เราได้น้อมสิ่งเหล่านี้ ก็ต้องตรวจสอบจิตใจของเรา ว่าจิตใจของเรามีความลังเลสงสัย หรือไม่ ถ้ายังมีความลังเลสงสัย ใจของเราก็ยังเกิดขึ้น เป็นภพเป็นชาติ เป็นการยึดมั่นถือมั่นสิ่งที่เรา มีเราเป็น เราได้มาครอบครองต่างๆเหล่านี้ นั่นหมายถึงเรา เกิดมาแทบจะเสียชาติเกิด ในพุทธบริษัทสี่ก็น่าจะใช้ คำนี้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ธรรมชาติที่แปรปรวน เกิดเหตุต่างๆทำให้ พวกเราผู้ฝึกฝนอบรมแก้ไขใจ ตามพระธรรมคำสอน จะเกิดความมั่นใจและก็ยอมรับความเป็นจริงนั้นได้ โดยที่ไม่หวั่นไหวในกระแสแห่งความจริงที่จะเป็นไป และการที่เราใช้ชีวิตของเรา ในปัจจุบันกาล คู่กับกระแสธรรมหรือกระแสใจนั้น เราจะระลึกเสมอว่าการที่เราทำหน้าที่ของเรา ในการที่จะเป็นผู้ให้ ก็จะเป็นธรรมชาติของใจของกายของวาจา ที่จะใช้ชีวิต แสดงคำพูดออกไป อย่างเกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน อะไรที่เป็นเหตุทำให้ ประทุษร้ายกัน ก็จะไม่ นำไปสู่การกระทำ หรือการที่ ทำเหตุให้เกิดความแตกแยก ก็ไม่ใช่เหตุที่เราต้องกระทำ เพราะความแตกแยก ไม่ได้หมายถึงจะนำทางให้ชีวิต ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมีความเจริญได้ สำคัญมากความสำเร็จหรือความเจริญนั้นจะต้องประกอบกันถึงที่สุดของความเจริญ ก็หมายถึงเจริญใจ เจริญสติ เจริญไปด้วย จิตใจที่เบาสบาย และมีเหตุผลของการกระทบกระทั่ง ในสิ่งที่เป็นตัวเป็นตนของเรา ถ้าหากว่าเรามีโอกาส เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ ความมั่นใจของชีวิต ก็จะเป็นธรรมชาติ เมื่อเรามั่นใจในชีวิตเป็นธรรมชาติ แต่ลองคิดดูว่าสัจธรรมต่างๆ ตามพระธรรมคำสอน จะไม่เกิดความลังเลสงสัยกัน นะบางที เราไปเผลอตัวเผลอตนไปปรุงแต่ง พระคุณเจ้าหรือสมมุติสงฆ์ ว่าเปรียบเทียบ ผิดถูกผิดชอบชั่วดี เหล่านี้ ถ้าเรามีการระลึกตักเตือนตัวเราเอง เราคงไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะไป ประทุษร้ายนำไปสู่ความแตกแยกเหล่านี้ จึงจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องมานำสิ่งที่ ความสำเร็จในกระแสโลก แล้วก็ความสำเร็จในกระแสธรรมเกิดขึ้นหรือไม่ ถ้าตราบใดที่ยังเผลอตัวเผลอตนประทุษร้ายนำไปสู่ความแตกแยก นั่นหมายถึงเรา ขาดทุนของการได้เกิดมาเป็นพุทธบริษัทสี่ ในพระรัตนตรัยของเรา สำคัญทีเดียวการอ่อนน้อมถ่อมตนสัมมาคารวะ จำเป็นที่เราจะต้องน้อมระลึก ว่าสิ่งที่ เราสืบทอดเป็นตำนานเป็นประวัติศาสตร์ ของชีวิตพวกเรานั้น ก็คือเรื่องการอ่อนน้อมถ่อมตน การตอบแทนคุณการมีจิตใจที่มีเมตตาต่อกัน ถ้าใจของเรา มีความเมตตาต่อกัน ท่านลองน้อมดูจะมีความสุขกันมากแค่ไหน สิ่งที่เกิดการกุศลทั้งหมดทั้งปวง ก็จะเป็นไปด้วยความพอดี ไม่ต้องแข่งขันกันเกินความพอดี ใช้ประโยชน์ให้เกิดขึ้น ด้วยการสร้างจิตสำนึก อันพอเพียงแล้วก็มีความสามัคคี เพื่อจะดำเนินไปให้เกิดความสำเร็จ เข้าถึงที่สุดของใจ นะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพวกเรา ได้มีโอกาส เรียนรู้ได้มีโอกาสถามตัวเอง ในการสร้างความเพียรนั้น ได้กระทำให้เข้าถึงตัวเองหรือไม่ ถ้าหากว่าเรา พัฒนาตนเอง จนเข้าถึงตัวเองนั่นหมายถึงเรา เริ่ม รู้จักตัวตนของเรา รู้จักสภาพการยึดมั่นถือมั่นของเรา นั่นเป็นพื้นฐานเบื้องต้นอย่างนี้เสียก่อน เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ ได้มีโอกาส นะสำรวจตรวจสอบ ตัวตนของเรา เรามีความคิดในการที่ได้อ่านได้เรียนรู้ แต่การที่เราจะมีสติ อยู่กับปัจจุบันการ ก็จะต้องใช้ความเพียรแยกแยะ ว่าร่างกายนั้น ตายแน่เสื่อมแน่หมดไปแน่ ว่าจิตใจของเราเหนือสิ่งที่ เป็นไปโดยธรรมชาติอย่างนั้น ก็คือสิ่งที่ มีสติเห็นการวางใจของเรา นะเป็นที่สุดได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็พอสมควรที่จะพูดจากันในเรื่องความสำเร็จของชีวิต นะเกิดขึ้นสองทางหรือเกิดขึ้นทางเดียวอย่างนี้ ก็ขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรี สวัสดีครับ